อยู่หนูต้องบอกกอไก่อย่างเดียวนะ เพราะว่าหนูเปลี่ยนแล้วกอไก่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กอไก่ ไม่ใช่ ทำไมกอไก่มันไม่ถึงด้าน ฮะ พ่อคะทำไม กอไก่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา พ่อเดี๋ยวเพิ่งถ่าย
อ้าว
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในน้ำคอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนถึงขังคอระฆังเข้าฝางองูใจกล้ากอจานใช้ดีลอชิงตี ลอช้างวิ่งหนี ลอ ไม่ใช่ ชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามที แต่เธอคู่กันยอหญิงโสภาชอชาดาสวมพัน ดูลืมได้เลย พอพู อันนี้อะไร ตอปาตักถุนถามทอฐานเข้ามาลอง พอมันโทหน้าขาวพอผู้เฒ่าเดินย่อง นอนเนนไม่มองรอเด็กจ้างนิมนต์ ต่อเต่าหลังถุงพอหุงแบบฝนทอทหารอดทนรอทงแบบ รอทงอะไรอ่ะ ไม่ถึงตรงนี้ ทอทงคนนิยมนอนหนูแบกไงไม้ไม้ทับผมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังพอฝาทนทานพอทานวางตั้งฟอฟ้าสะอาดจังพอพำเผาจางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปรอลิงไต่ราววอแหวนลงยาวสอสลาเงียบเหงารอฤาษีหนวดลาม เราจูราพัก ไม่ใช่ เมื่อกี้หนูไปไม่ถึง เสือดาวทอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาภาคอายองออ่างเงืององฮะน้องคูตาโต